มาดูการกลิ้ง ของวัตถุ โดยไม่มีการถลาย การกลิ้งก็เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุสองแบบ ก็คือการหมุน มาบวกกับการเคลื่อนที่เชิงเส้น ก็เป็นการกลิ้ง มาดู การอนุรักษ์พลังงาน ของวัตถุแข็งเกร็ง สำหรับการกลิ้ง ให้ปล่อย วัตถุ ทรงกลม จากปลายพื้นเอียง เริ่มต้นวัตถุอยู่นิ่งก่อนนะอยู่นิ่งอันนี้ออกก่อน เริ่มต้น ที่ความสูงนะ h ให้กลิ้งลงมาตามพื้นเอียง ให้หาความเร็ว เชิงเส้นที่ปลายพื้นเอียง วิธีคิดมีอยู่สองแบบ เราจะใช้กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันก็ได้หรือทรงพลังงานก็ได้ ในที่นี้เราก็มาดูที่ใช้ทรงพลังงานที่ตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ วัตถุอยู่นิ่งก็มีพลังงานเดียวคือพลังงานศักย์โน้มถ่วง ตำแหน่งนี้ จะมีพลังงานอะไรมั่งก็มีสามอัน อี พี บวก อี เค เชิงเส้น บวก อี เค เชิงมุม ตำแหน่งที่สามตำแหน่งนี้ ตรงนี้มีพลังงานสองอัน ก็คือ อี เค เชิงเส้น บวก อี เค เชิงมุม ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำก็คือแรงภายนอกมีผลต่อการเคลื่อนที่ เราจะได้ว่าทุกตำแหน่งพลังงานจะเท่ากัน นั่นคือที่ อี หนึ่ง จะเท่ากับ อี สอง จะเท่ากับ อี สาม อี หนึ่ง มีอะไรมั่งเราก็เขียนก็คือ สมมติวัตถุมวล m นะ m ก็ เอ็ม จี เอช เท่ากับ เอ็ม จี เอช สอง อันนี้เป็น เอช หนึ่ง อันนี้เป็น เอช สอง บวก หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี สอง กำลังสอง บวก หนึ่งส่วนสอง ไอ โอเมก้า สอง กำลังสอง อันนี้เป็นสองนะเป็นสอง สอง อันนี้เป็นสาม ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี สาม กำลังสอง บวก หนึ่งส่วนสอง ไอ โอเมก้า สาม กำลังสอง มาดูตัวอย่าง